A few moments later.
นี่คือเครื่องไซโครมิเตอร์ครับ ส่วนประกอบของเครื่องไซโครมิเตอร์นะครับ ก็จะมีกระเปาะแห้งครับ และกระเปาะเปียก เมื่อเราได้อุณหภูมิที่แตกต่างของกระเปาะแห้งและกระเปาะเปียกนะครับ เราก็จะนำมาเปรียบเทียบในตารางตรงกลางนี้ครับ โดยที่ช่องทางซ้ายมือสุดครับ จะเป็นช่องของอุณหภูมิที่กระเปาะแห้งครับ เมื่อเราได้อุณหภูมิที่กระเปาะแห้งมาแล้วนำมาเปรียบเทียบกับอุณหภูมิที่แตกต่างในช่องบนสุดครับ เราก็จะได้ค่าความชื้นสัมพัทธ์ในตอนนั้นมาครับ ต่อไปจะเป็นการยกตัวอย่างในการใช้เครื่องไซโครมิเตอร์นะครับ อุณหภูมิที่กระเปาะเปียกคือ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ ดังนั้นเมื่อเรานำมาเปรียบเทียบในตารางความชื้นสัมพัทธ์ที่ตรงกลางครับ อุณหภูมิที่กระเปาะแห้งคือ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส และมีค่าความต่างอยู่ สี่ ครับ ดังนั้นเราก็จะได้อุณหภูมิชื้นสัมพัทธ์ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ